สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมารีวิวงาน เคลียร์ลิ่ง กันนะคะ อันนี้ก็จะถ่ายให้เห็นหน้างานก่อน เคลียร์ลิ่ง นะคะ อันนี้จะมีการขุดตอและเผานะคะ ไม่ได้ขนออก อันนี้ก็เป็นกองเศษไม้ที่เขาตัดเอาต้นใหญ่ไปแล้ว เนื้อที่ประมาณไร่กว่าๆนะคะ มันก็มีแต่เศษไม้แล้วก็ตออันนี้ก็กองเศษไม้และตอรวมกันไว้นะคะ ก็เตรียมตัวเผา ส่วนที่เหลือก็จะขุดหลุมกบนะคะ ไม่ได้ขนออกตอนนี้ก็ทำการ
ครับบางพวกใหม่สาม
เผาเสร็จสิ้นแล้วก็ขุดกบตอส่วนที่เหลือเสร็จสิ้นแล้วนะคะ อันนี้ก็คือหน้างานตอนเสร็จหมดทุกอย่างแล้วนะคะ เตรียมส่งงาน ท่านใดสนใจงานเคลียร์ลิ่ง ขุดสระถมที่สามารถอินบ็อกซ์แชทเข้าเพจอติพรขุดสระถมที่ได้นะคะ สวัสดีค่ะ
แนวมันเลยครับ ถอนถอนถอนจนหักว่าสิเหลือนางฟ้า จม